เมื่อคืนนี้ใครอยู่แถวแถวย่านเนี้ยสะพานควายจตุจักรประดิพัทธ์
ค่ะ
อาจจะได้ไปเจอ หน้าค่าตาเพื่อน ร่วมอาคาร
ค่ะ
นะหลายท่านก็บอกแอบไปดูหนุ่มคอนโดข้างๆด้วยเพราะว่าไฟดับหลายพื้นที่เขามารวมตัวกันอยู่ข้างล่างก็มากัน
ค่ะ มืดตื้อเลยอะค่ะคุณผู้ชมก็ไม่ว่าจะเป็นแถบสะพานควายสามเสนพญาไทเนี่ยเขาก็เลยถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างคลิปเนี้ยประมาณ
มืดตื้อเลย
4 ทุ่มครึ่งปฏิพัฒน์ไฟดับทั้งเส้นเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วเขาบอก สัญญาณเน็ตมันก็ล่มด้วยนะสมมติว่าหลายท่านใช้
ค่ะ
Wi-Fi เงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้เขาเลยลงไปดูข้างล่างก่อนไปถามกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ลงไปรวมตัวกันอยู่ข้างล่างคอนโด ก็เบื้องต้นเนี่ยเห็นแจ้งมาว่าเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคในระบบจำหน่ายไฟฟ้า
ค่ะ
หรือระบบจ่ายไฟ ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้น่าจะมีคำชี้แจงออกมาทางการไฟฟ้านครหลวงว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นแถวเส้นทางนี้สะพานควายพญาไทประดิพัทธ์ถนนพระรามที่6ยาวไปนู่นนะจน 5 ทุ่มครึ่ง
จน 5 ทุ่มครึ่งค่ะทางการ
ไฟฟ้านครหลวง
ไฟฟ้านครหลวงเนี่ย MEA เนี่ยนะคะบอกว่าจ่ายไฟครบทุกพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสาเหตุขัดข้องก็คือทำให้ไฟดับเป็นบริเวณกว้างก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ได้มีการแก้ไขไฟให้เป็นที่เรียบร้อยและมีการจ่ายไฟแล้วแต่อย่างที่บอกคนอยากจะรู้สาเหตุมากกว่าว่าไฟฟ้าขัดข้องน่ะมันขัดข้องมาจากอะไรบางคนก็พูดไปว่าเบื้องต้นจากการไปตรวจสอบอาจจะเป็นการสตาร์ทเครื่องปั่นไฟบริเวณซอยพระรามที่6ซอย39หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอคำชี้แจงที่ชัดเจนออกมาอีกทีนึงนะคะแต่เขาบอกโอ้โหโกลาหลเลยแล้วบางคนน่ะคือเส้นนั้นน่ะบางทีเขาร้านอาหารเยอะบางที
แบบละเอียดละเอียด
4 ทุ่มครึ่งเนี่ยคนยังเยอะอยู่เลยนะแถบนั้น
ผมไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วหลับตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้ว
เขาบอกว่าบางทีแม่ค้าร้านอาหารบอกว่าเนี่ยเสียรายได้เหมือนกันกะจะขายแบบว่าคนกลางค่ำกลางคืนน่ะก็ขายไม่ได้นะคะ
เนาะ เนาะเนาะเนาะ แล้วถึงมันจะกลับมาจ่ายไฟได้แต่ชั่วโมงหนึ่งอะเนาะคนลูกค้าก็ไปหมดละ
ค่ะ อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ